นำภาพ หนังใหญ่ นะครับเขาเรียกหนังใหญ่นะครับ วัดขนอน หนังใหญ่นะครับหนังใหญ่ก็ เป็น เหมือนที่เราเห็น ที่เขาเป็นหนังตะลุงนะครับแต่นี่คือผืนใหญ่เลย นะครับ สวัสดีครับพบกับผมรายการทั่วไทย ไปกับบิ๊กแอ๊ด วันนี้ผมมาเที่ยว มาท่องเที่ยว ไหว้พระทำบุญเป็นนิสัยของรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดอยู่แล้วครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณ นะครับน้องโต้งคนดัง โพธารามนะครับ บอกว่าพี่แอ๊ดแวะมาเที่ยววัดแถวบ้านผมหน่อยสิ ผมมาแล้วครับที่นี่ วัดขนอน หนังใหญ่ อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี มาแล้วต้องบอกว่าอึ้ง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 นะครับยกนิ้วยกนิ้วยกนิ้วให้ ตบมือตบมือตบมือให้ที่นี่ Unseen Thailand ของแท้นะครับดังระดับโลก นะครับผมเข้ามาโอ้โห บรรยากาศ นะครับแวะกราบ ปู่ พระพิฆเนศนะครับประทับยืนอยู่ตรงนั้นโอ้โห ชื่นใจนะครับเห็นไม่ได้พระพิฆเนศไม่ได้ สอบถามเจ้าที่เขาบอกว่าโอ้โหเก่าเก่าเหมือนกันองค์นี้นะครับพระพิฆเนศ นะครับผ่านมาเห็นนี่ครับพิพิธภัณฑ์ โอ้โห ผม ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ น้องครับน้องเขาก็เชิญชวนผมบ่อยหลายครั้งนะครับแม่เสียดายจริงถ้ามาแต่ครั้งแรกก็มีความสุขปลื้มปิติ ชื่นใจนะครับโอ้โหมายืนสตันตรงนี้เลยนะครับขึ้นเรือไทยมาเนี่ย เสียงนกร้องนะครับเสียง เขาเรียกอะไรเรียนลิงเลไลนะครับปี๊ดปี๊ดนะครับเสียงนกร้องที่นี่มีลิงด้วยครับที่นี่มีลิงด้วยนะครับ ต้องบอกว่า มีลิงที่เขาเรียกอะไร มีลิงที่ ไม่รบกวนเลยครับนะครับผมตั้งกล้องไว้ลิงก็ไม่มาซนเลยนะครับ โอ้โหเล่าต่อไปครับเล่าต่อไปครับนี่ ผมมายืนสตันแบบ นิ่ง มีความสุขมากเลยครับ หนังใหญ่ผืนใหญ่มากใหญ่กว่าตัวผมอีกอ่ะคุณดูภาพนะดูภาพใหญ่มาก ครับนี่คือหนังวัวหรือ ผมว่าถ้าจะผืนใหญ่มากนะครับผม มีความสุขนะครับคิดว่าโชคดีมากๆขอบคุณน้องโต้งที่แนะนำมานะครับ ผมก็จึง นะครับบอกเรียนทุกท่านนะครับถ้าว่างถ้าผ่านมาโพธารามนะครับ อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับเลี้ยวจากแยกบางแพมานะครับเลี้ยวขวามาพอถึงข้ามสะพานมาพอถึงแยกอีกถ้าเลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วตรงมานะครับเดี๋ยวจะมีซุ้มบอกเลยวัดขนอนหนังใหญ่ ครับแม่พูดนี่พูดเองนี่หลายวันนะที่ผ่านมานะครับอาทิตย์ได้แล้ว นะครับพอดีผมมาที่นี่ก็ก่อนจะมีงานพิธี ครอบครูนะครับบูชาครูวันที่17นะครับ17 18นะครับ แม่ต้องบอกว่าชื่นใจนะครับแล้วก็ มีเสียงนะครับมีเสียง นะครับตามสายเสียงจากลำโพงนะครับ บรรยายเล่าเรื่องต่างๆของวัดขนอน และรายละเอียดหนังใหญ่ที่มีอายุ นับร้อยปีนะครับ ต้องบอกว่าโด่งดังมากๆนะครับโด่งดังไปถึงทั่วโลกนะครับ โด่งดังมากน้องเขาเล่าให้ผมฟังนะครับแล้วผมก็ฟังจาก ต่างๆนะครับมายืน เงียบสบายใจนะครับหลายท่านมาก็แยกซ้ายแยกขวาไป นะครับหลายมุมนะครับไปพิจารณาไปดู ผมก็ว่าจะเอื้อมมือไปแตะไปจับดูนะครับแต่คิดว่าคงไม่สมควรนะครับ กลัว วัสดุที่เป็นร้อยร้อยปีเนี่ยนะครับ จะเสื่อมหรือมีปัญหาจะอะไรทั้งนะครับไม่กล้าจับครับไม่กล้าจับคิดไม่กล้าพยายามจะเอื้อมไปแบบ มันอินครับมันอินนะครับแม่ ชื่นใจมากๆนะครับที่นี่ฝากไว้อีกที่หนึ่งที่รายการทั่วไทยไปกับ BS นะครับพาครอบครัวมานะครับไหว้พระทำบุญนะครับชื่นใจ ใจจริงจะหาสักมุมหนึ่ง <laughs> นั่งสมาธิโอ้เรือนไทยแห่งนี้นะครับร่มเย็นชื่นใจเรือนไม้ที่สวยงดงาม แถมยังมีหนังใหญ่ ให้เราได้ชมว่า บรรพบุรุษของเราท่านแม่เก่งมากๆนะครับในร้อยปีเป็นร้อยปีนะ ทำได้เก่งมากๆนะครับ บันทึกและเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับให้เราได้ชมกันเป็นสิริมงคลว่าเรามีวัฒนธรรมสุดยอดนะครับที่ ชาวต่างชาติเขาก็อึ้งทึ่งนะครับเหมือนกับผมเช่นเดียวกัน นะครับแวะมาเที่ยวกันนะครับที่นี่ครับวัดขนอนหนังใหญ่ อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีท่านมาแล้ว นะครับ ท่านต้องชื่นใจมีความสุขนะครับเหมือน บิ๊กแอดแน่ๆวันนี้ฝากไว้ครับถูกใจก็กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ